สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายทั้งที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่บ้าน ที่จริงวันนี้ผมมาในฐานะผู้มาร่วมการชุมนุม ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะขึ้นในเวทีนะครับ แต่ตั้งแต่ที่ฮุนเซนออกมา ถ่ายรูปตัวเองที่ปราสาท ที่ ศาลาตรีมุขแล้วเขาก็บอกว่า ตรงนั้นเป็นพื้นดินของเขมร ผมก็ของขึ้น เพราะผมอยู่ตรงนั้นมาก่อน พื้นดินตรงนั้นไม่เคยมีทหารเขมรแม้แต่คนเดียวในอดีตซึ่งตกประมาณปี 2521 สมัยปี 2521 ผมเป็นหนึ่งในจำนวนนักศึกษาหลายๆคน ที่จำเป็นต้องเข้าป่าจับปืน ไม่ได้เหมือนปัจจุบันนี้แต่ปัจจุบันนี้ผมเป็นคนไทยที่รักชาติคนหนึ่ง วันนั้นวันที่อยู่ที่ช่องบก ผมกล้าพูดณวันนี้และหลายๆวันที่ผ่านมาแล้วว่าพื้นที่บริเวณช่องบกตั้งแต่สามแยกลาวจนถึงเขาพระวิหาร ไม่มีทหารเขมรแม้แต่คนเดียว ตรงนั้นเป็นผืนแผ่นดินไทยอย่างแน่นอน เส้นแบ่งชายแดน ระหว่าง สามแยกลาวที่ขึ้นอยู่กับจังหวัดอุบลราชธานีเขตอำเภอน้ำยืนจนถึง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เส้นชายแดนทั้งหมดนั้นมีแต่ทหารป่าที่อยู่ทหารป่า ที่ในอดีตพวกเราถูกเรียกว่าผกค.ที่จริงผกค.ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายนะครับเป็นผู้ก่อการดีที่มาก่อนการเท่านั้นเอง เราไม่เคยได้คิดขายชาติขายบ้านขายเมือง แต่วันนั้นวันที่ผมต้องคุมทหารจำนวนหนึ่งรบกับกองทัพเวียดนามผู้รุกรานตรงบริเวณนั้น รู้จักนิสัยใจคอของเขมรดี เรารู้มาตลอดว่าเขมร คบไม่ได้ ไม่ซื่อสัตย์ พร้อมจะหักหลังตลอดเวลานั่นคือความจริงซึ่งผมได้ประสบกับตัวเองมาตลอด ระยะเวลาที่พวกเราต้อง ทุ่มเทกำลังกายกำลังชีวิตต่อสู้เพื่อต่อต้านทหารเวียดนามผู้รุกราน สมัยนั้น ฮุนเซนเป็นแค่ทหารตัวเล็กๆในกองทัพเขมรแดง ที่มีส่วนโทษกรรมในการสังหารเข่นฆ่าประชาชนชาวกัมพูชามานับไม่ถ้วน แต่วันนี้ฮุนเซน ทำตัวเป็นคนใจซื่อมือสะอาด จริงๆแล้วเขาก่อโทษกรรมมากมายกับพี่น้องชาวเขมรและวันนี้ก็นำพาความวิบัติมาสู่ผืนแผ่นดินทั้งสอง เมืองไทยกับเมืองเขมรโชคร้าย ตรงที่มีผู้นำประเทศ เลวๆฝั่งไทยมีพ่อกับลูก ฝั่งเขมรก็มีพ่อกับลูก ทั้งสองตระกูลกอดคอกันทำมาหากินสร้างหนี้เลือดหนี้ชีวิตพี่น้องสองแผ่นดิน พี่น้องประชาชนเขมรก็ยากลำบากเหมือนกับพี่น้องประชาชนไทย แต่ถูกฮุนเซนกรอกหูหลอกลวงโกหกปดเท็จมาตลอด มิแตกต่างกับคนไทยหลอกที่ถูกตระกูลชินวัตรโกหกหลอกลวงมาตลอดเหมือนกัน แต่วันนี้พี่น้องประชาชนไทยหลายคนหูตาสว่างเพิ่มขึ้นมากแล้ว จึงเกิดวันนี้ขึ้นอีกครั้งที่สองที่เราต้องรวมพลังกัน จุดประสงค์ในการมาวันครั้งนี้ชัดเจนแน่นอน เรามาเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ เรามาเพื่อให้กำลังใจพี่น้องทหารเรา 15 คน ในขณะเดียวกันเราก็มาให้กำลังใจกับประชาชนของเราที่เสียชีวิตไปอีก 15 คน และที่บาดเจ็บอีกเป็นร้อย ทั้งทหารและพลเรือน วันนี้เรามาเพื่อให้กำลังใจ แต่อีกข้อหนึ่งที่เราไม่ลืมเลยก็คือวันนี้เรามาเพื่อจะบอกกับพี่น้องว่า แผ่นดินไทยและแผ่นดินเขมรจะไม่สงบสุขเลยตราบใดที่ยังมีคนสองตระกูลอยู่ในอำนาจ นั่นคือความจริง และถ้าเสียงนี้ไปถึงพรรคเพื่อไทย คุณควรถอยได้แล้ว อย่าให้เลือดต้องนองแผ่นดินมากไปกว่านี้อีกเลย อย่าให้เลือดนองแผ่นดินมากกว่านี้อีกเลย ถ้าคุณเป็นนักการเมืองที่รักชาติรักบ้านเมือง ถอยเถอะ ทั้งชินวัตร ถ้าตราบใดในวงการเมืองไทยยังมีพวกคุณอยู่วันนี้ไม่มีจบ ผมขอฝากประโยคสั้นๆว่า สองพี่น้องสองพ่อลูกสองตระกูลนี้คือภัยของแผ่นดินเขมรและแผ่นดินไทยขอบคุณครับ